สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ
อ่ะวันนี้ <laughs> บรรยากาศสวยนะ
<laughs>
ก็อยู่ที่รีสอร์ทของจุ้ยบ้านภูเขานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นั่งจิบกาแฟนะ ดูฝนนะ
สบายๆอากาศคือต้องบอกว่าบรรยากาศสะอาดสะอ้านมาก
เออ เออ
เพราะว่าฝนตกหนักมาแล้วก็ภูเขานี่เห็นชัดมากเลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามใช่
ฟ้าหลังฝนฟ้าหลังฝน
เมื่อไหร่ก็ตามที่ที่ฝนตกที่นี่นะ เราจะเห็นชัดเลยว่าภูเขาที่นี่จะมีซ้อนกันหลายชั้น
อืมนะเวลาอากาศดีๆนะครับ
นะคะ ใช่ เพราะว่าท่านอาจารย์เนี่ยเคยบอกแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีภูเขาลูกเดียว อยู่หลังบ้านหรือว่ามีภูเขาลูกเดียวเป็นภูเขาที่ให้พลังเนี่ยนะ
อืม
เราเรียกลักษณะชัยภูมิแบบนั้นว่าภูเขาโดดเดี่ยว
อืม
นะคะ แต่ว่าที่นี่หรือว่าแม้แต่ที่ตอนแรกนะตอนที่ท่านอาจารย์ยังไม่เจอที่นี่แล้วก็เราไปที่ลาหลูกันเนี่ย
อืม อืม ที่ไต้หวัน
ใช่ที่ทะเลสาบพระจันทร์ของเขาเนี่ยนะคะ เราจะเห็นชัดเจนมากๆเลยว่า เวลาเขามีภูเขาประธานแล้ว เขาจะมีภูเขาบรรพบุรุษ
อืม
ซึ่งภูเขาบรรพบุรุษเนี่ยก็ไม่ใช่รุ่นเดียวด้วยนะ
อืม
ก็จะมีตั้งแต่ภูเขาพ่อแม่ ภูเขาปู่ย่านะ แล้วก็ภูเขาทวด ไล่ขึ้นไปเป็นบรรพบุรุษเป็นชั้นๆซ้อนไปนะคะ
นะ อืม
แล้วในวิชาฮวงจุ้ยชัยภูมิของท่านอาจารย์เนี่ยต้องนับว่าภูเขาคุนลุ้นนะ ภูเขาคุนลุ้นเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของภูเขาทุกลูกทุกเทือกในประเทศไทย
อืม
ใช่ไหมคะ เพราะว่าเวลาเดินมาแล้วเนี่ยดูเส้นทางแล้วกัน ดูเส้นทางการเคลื่อนที่ของพลังหรือว่าแนวภูเขานะคะ สุดท้ายที่สุดท่านถ้าโดยสภาพภูมิศาสตร์ชัยภูมิจริงๆแล้วเนี่ยปลายปลายภูเขาหรือปลายเส้นทางพลังเนี่ยจะมาจบแถวแถวสันปันน้ำหรือว่าแถวเทือกเขาธงชัยใช่ไหมคะที่เลียบไปทางใต้ท่านอาจารย์ถึงบอกว่าพออยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะบางทีพลังเนี่ยมันไม่ใช่มังกรแล้วไงมันจะกลายเป็นงูเล็กเพราะว่ามันคือปลายทางมากแล้ว
อืม อืม อืม
แค่ปลายทางเนี่ยนะพลังยังเยอะขนาดนี้นึกออกป่ะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชัยภูมิที่ภูเขาสูงใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆเนี่ยนะก็จะยิ่งทำให้พลังท่วมท้นมากเพราะว่าวันนั้นมีอยู่วันหนึ่งที่ไปตรวจห้องแล้วท่านอาจารย์ก็บอกว่าเคล็ดภูเขาในห้องนั้นที่ใช้ตามปกติเนี่ยเราจะมีตั้งตั้งเคล็ดน้ำกับเคล็ดภูเขาใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้เคล็ดภูเขาเนี่ยปรากฏว่าเล็กกระจิ๋วหลิวท่านอาจารย์บอกไม่ได้เลยนะ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นภูเขาเนี่ยจะต้องดูยิ่งใหญ่จะต้องดูโอ่อ่าแล้วก็สวยงามเพราะว่าความความยิ่งใหญ่ความหนักแน่นมั่นคงเนี่ยคือลักษณะของภูเขา
อืม อ่า
คุณจะมาบอกว่าภูเขาเล็กกว่าน้ำอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้หรือ
น้ำเนี่ยเล็กได้ไม่มีปัญหาอืม
หรือแบบพื้นที่บ้านมีน้อย
ค่ะ
แล้วก็เลือกรูปเล็กๆอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่สมควรนะ เพราะเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าภูเขา มันหมายถึงทุกเรื่องของชีวิตเนี่ยยกเว้นเรื่องเงินเนี่ยเหมือนสุขภาพงานบริวารผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุนเลย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจารย์มีให้ติดตำแหน่งภูเขาเยอะด้วยนะครับแล้วก็มีมีหลาย
ใช่ค่ะ
option นะครับหนึ่งในนั้นก็คือให้ติดภูเขาทองคำก็คือส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำว่าให้ใช้รูปที่บ้านภูเขานะ
หมายถึงว่าภาพถ่ายที่คุณถ่ายเองกับมือ
เออ
โดยเป็นภูเขาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
เออ
ที่เขาเรียกว่าภูเขาหลักของบ้านภูเขาเนี่ยค่ะ
บ้านภูเขานี่แหละ อ่าภูเขาประธาน เนี่ยมาถ่ายบน
ก็คือถ่ายเอง
ถ่ายบนนี้ก็ได้เนี่ยถ่ายบนกลาสเฮาส์เนี่ยนะ
อืม โอ้ถ่าย ถ่ายบน glass house นี่ก็จะชัดเจนมากเลยนะคะ
อ่าก็ตั้งตั้งกล้องดีๆแล้วก็ถ่ายดีๆเนี่ยก็จะสวยงามแต่ทีนี้เวลาเอาไปติดเอาไปใช้งานเนี่ยก็อย่าให้มันเล็กจิ๋วเป็นโปสการ์ดอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันดูไม่ยิ่งใหญ่สมกับเป็นภูเขานะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
เราสามารถดีไซน์ออกแบบให้มันมีวาไรตี้มันไม่จำเป็นต้องกินที่เยอะนะเราอาจจะใช้ภาพยาวเช่นใช้เป็นพาโนรามา
อืม อ่า เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายภาพเนี่ยต้อง
อ่า
resolution นะคะ ความละเอียด
สูงสูงอืมอืม
ต้องดูด้วยความละเอียดสูงเวลาอัดภาพออกมาแล้วเนี่ย ภาพจะสวยนะคะ
อ่า เนี่ยแล้วมาบ้านภูเขาบ่อยๆนะมาทุกครั้งก็พยายามหาเวลามานั่งจิบกาแฟแล้วก็ถ่ายรูปไว้
อืม ค่ะ อืม
บางครั้งมันจะได้เอาไปใช้นะแล้วก็แต่ละโมเมนต์มันก็ไม่เหมือนกันนะจะเช้าจะกลางวันจะเย็น
ค่ะ ใช่
หลังฝนก่อนฝนนะมัน
อืม
หน้าหนาวหน้าร้อนภูเขาที่นี่ให้ความรู้สึกแตกต่างกัน
ถูกต้อง
นะโดยเฉพาะภูเขาเนี่ยในช่วงหน้าฝนนะมันจะเขียวสวยเลย
อืม
อ่ะภูเขาในช่วงหน้าหนาวมันก็จะมีดอกไม้แซมเป็นบางจุดนะแล้วก็จะเห็นแนวสวยงามนั่นแหละ
ค่ะ ในฤดูที่เป็นเหมือนใบไม้เปลี่ยนสีนะ สีมันก็จะแซมไปนะ
เออ ใช่
แล้วก็ถ้าหน้าร้อนเนี่ยจะเห็นดอกไม้ชัดนะคะ
นะ อืม
ทีนี้เวลาคำว่าภูเขาทองคำเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นภูเขาทองคำนะ
เออไม่ได้ภูเขาทอง
แต่หมายถึงตำแหน่งเฉพาะเจาะจง
วันนั้น วันนั้นไปบ้านหนึ่งตกใจ
ของแต่ละบ้าน
อืม
ยังไงคะ
บอกว่าเอาภาพภูเขาทองมาติดได้ไหมครับ
ภูเขาทองภูเขาทองวัดสระเกศเลยนะ
เออ ทุกคนมันคิดเหมือนกันหมดเลยว่าภูเขาทองวัดสาเกต
ก็อาจารย์พูดว่าภูเขาทองคำอ่ะ ผมก็จะจัดซะหน่อย
อืม
อ๋อ โอเค ไม่
ไม่ได้นะไอ้นั่นเป็น
ไม่ได้นะ
เป็นเจดีย์ไม่ใช่เป็นภูเขานะ
ค่ะ คือเป็น เป็นเจดีย์ซึ่งเราจะต้องนับว่าเป็นธาตุไฟด้วยนะคะ เวลาติดแล้วเนี่ยจะไม่ได้คุณสมบัติของภูเขานะ
เออ
แต่จะได้คุณสมบัติของธาตุไฟแทนนะคะ
อ่า
สำหรับเจดีย์
นะครับ
อืม
นะจริงๆรูปรูปแบบของภูเขาสามารถใช้ทดแทนกันได้หลายอย่างนะครับ
ทีนี้ ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นก็ลองศึกษาแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับอย่างรูปถ่ายเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนแหละ
อืม ค่ะ
หรือตอนนี้ท่านอาจารย์ก็มีเคสนะที่ติดในตำแหน่งที่ท่านอาจารย์กำหนดแล้วกัน
ค่ะเรียกว่าภูเขาเขียวใช่ไหม
เออ ฟ้าใส
อ่ะภูเขาเขียว
เขาเขียวฟ้าใส
อ๋อ จำได้ไหมคะ เคยมีเคล็ดหนึ่งที่ท่านอาจารย์บอก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ติดภาพที่มีสีเขียวกับสีฟ้า สีน้ำเงิน
อืม
ประกอบกันอยู่ในภาพเนี่ย จะทำให้เจริญรุ่งเรืองสุขภาพดี
อืม
นะคะ แล้วก็ อ่า กิจการงานเจริญรุ่งเรืองจำได้เพราะว่าเคยอ่านเคล็ดเรื่องนี้อยู่รอบหนึ่งนี่นะอืม
เออ ใช่ นะครับแล้วก็อย่างที่เมื่อวานเราอ่านให้ฟังอะนะรายการเคล็ดต่างๆหรือว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์สอนมาเนี่ย
ค่ะ
ก็มีบอกมาตั้งแต่นานแล้วแหละเพียงแต่ว่าท่านอาจารย์บอกว่ามันต้องมาเรียนเพิ่มเติม
อืม ค่ะ
ให้มีความเข้าใจนิดหน่อยนะครับในการเขียนหนังสือนั้นนะอาจจะจั่วหัวไว้ แค่เป็นหลักการโดยสังเขปหรือแบบกว้างๆถ้าอยากจะใช้
อืม ค่ะ
อยากจะเจาะลึกนำมาใช้ให้มันได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็ต้องเอามาควบคู่กับความรู้ มากยิ่งขึ้นเราก็จะได้ประโยชน์จากการเรียนฮวงจุ้ยกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น
ใช่ ทำไมทำไมเราจะต้องเน้นเรื่องภูเขานะคะ
อืม
การที่เรามีแต่น้ำไม่มีภูเขาเนี่ยหมายถึงมีแต่การเงิน
เออเหนื่อยแต่ไม่มีตังค์
กระตุ้นแต่การเงินแต่
งานกระตุ้นแต่งานไม่กระตุ้นเงิน
ฮะ
นะมีแต่ภูเขาไม่มีน้ำไง
อ่ามีแต่ภูเขาไม่มีน้ำคือกระตุ้นแต่คนไม่กระตุ้นเงินแต่ถ้ามีแต่น้ำไม่มีภูเขาก็คือกระตุ้นแต่เงิน
อืม เออ เออ เออ
ไม่ได้สนใจเรื่องงานคำว่าไม่ได้สนใจเรื่องงานเนี่ยจะรวมไปถึงบริวารนะคะการบริหารจัดการต่างๆสุขภาพความคิด ทุกสิ่งนอกเหนือจากเงินอยู่ที่ภูเขาหมดเพราะฉะนั้นหลายบ้านอ่ะขออาจารย์แต่เรื่องเงินไงป๋าใช่ไหมแล้วก็ลืมลืมลืมทำเคล็ดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยแต่อย่าลืมว่าชีวิตทั้งหมดอ่ะมันต้องประกอบกัน
อืม อ่า เออเออ เออ นะ
ถ้าเกิดว่าคุณสุขภาพไม่ดี เอ่อลูกน้องไม่เยอะหรือว่าบริหารงานไม่ดีงานไม่ราบรื่น
อืม
คิดดูแล้วกันว่าเงินที่ได้มานั้นมันจะขนาดไหนอ่ะอืมนะคะ
นะ แล้วก็อย่างที่บอกนะเหมือนกับ ชุดที่มาเรียนกับป๋ากับก้อยก็เหมือนกันนะครับหรือว่าเรียนที่อาคารเรียนก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เราจะรู้ว่า หรือว่าคนที่ท่านอาจารย์ไปตรวจนะมันก็จะมีในรายงานว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งภูเขา
อืม
ตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งน้ำนะครับ ก็ต้องตั้งด้วยนะ การที่ไม่กระตุ้นน้ำไม่กระตุ้นภูเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความมันจะไม่เกิดความมั่งคั่ง แล้วก็ไม่เกิดความราบรื่นไม่เกิดโอกาสใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้น อย่า อย่ากันอย่างเดียวที่ป๋าสอนไปเนี่ยที่เราสอนในใน
อืม ค่ะใน
ในคลาสเร่งรัดเนี่ยเราก็สอนเป็นการควบคุมเป็นการปรับสมดุลมันแต่เรายังไม่ได้พูดถึงการกระตุ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้บอกได้
ค่ะเป็นการป้องกัน
เอฟ ซี ทั่วๆไปก็ก็ได้เหมือนกันอาจารย์สอนไปแล้วในยุคเก้าเนี่ยนะครับเราสามารถตั้งภูเขาเนี่ยในทิศใต้ได้แล้วก็ตั้งน้ำในทิศเหนือได้
อืม
อ่าอันนี้คือต้องใช้ทิศจริงนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีดาวภูเขาในยุคเก้า แล้วก็ไม่มีดาวสายน้ำในยุคเก้านะเราต้องใช้ตำแหน่งจริงๆของมัน
อืม
ทิศใต้เป็นภูเขาทิศเหนือเป็นน้ำ
อืม
อ่าอันนี้คือการกระตุ้นให้เกิดความสมดุลแล้วก็ให้เกิดความมั่งคั่งพร้อมกับมีกระแสการเงินที่ดีขึ้น อันนี้เป็นรวมๆแบบหลวมๆ
อืม
แต่สามารถเจาะจงเพิ่มเติมมากกว่านั้นได้ก็โดยการเชิญท่านอาจารย์ไปตรวจบ้าน นะอ่ะวันนี้เรามาที่ที่รีสอร์ทกันเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับ
เตรียมที่จะมีงานแซกีนะคะ
อ่าพรุ่งนี้เราก็จะทำแซกีกันนะครับแล้วก็ อ่าท่านอาจารย์ก็เมตตานะทีมงานก็จะได้มีโอกาสไปทำแซกีที่พีระมิดนะแปดเก้า
ค่ะ
ทีนี้ท่านอาจารย์บอกป๋าไว้เรื่องหนึ่งนะแล้วก็
อืม
ไม่รู้ป๋าคุยให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านฟังหรือยังนะครับแต่ว่าป๋าพูดคุยไปแล้วที่อาคารเรียนนะย้ำอีกทีหนึ่ง ว่าอาจารย์ก็ก็ guideline มาบอกว่าอย่างแชกีที่เราทำไปคราวที่แล้วนู้นน่ะ
ค่ะ
ช่วงหนิวสุย
นู่นค่ะเชียวหนิวสุยค่ะ
นานแล้วนานแล้วช่วงหนิวสุยนี่ก็ประมาณสักครึ่งปีได้แล้วมั้ง
ค่ะ พื้นที่ที่มีดาวเหนือดาวนำทางอืม
อ่า ดาวเหนือนำทางนะครับแล้วก็เป็นบ้านหมายเลขหนึ่ง
ค่ะ
ในพื้นที่พลังหมายเลขหก นะครับนั้นเวลาคนที่ขาดหนึ่งขาดหกเนี่ยบางทีท่านอาจารย์ก็จะให้ไปทำแซกีที่
เป็น
อ่า
ที่ที่ชวงเหนียวสุยซึ่งเป็นหลนเหวินสุยด้วยอืม
เชิงนิวสุย อ่า พวกที่เป็นหมายเลขแปดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะไปทำตรงนู้นแต่ทีนี้ท่านอาจารย์บอกว่าทันทีที่อาจารย์เปิดเลิกนะครับเมื่อของท่านอาจารย์ทำไปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
อ่าที่พีระมิดแปดเก้าเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งพลังของยุคแปดและยุคเก้าเนี่ยซึ่งเป็นพลังเป็นแท่งๆเนี่ยนะพลังบริสุทธิ์เนี่ยมาที่พื้นที่บ้านภูเขา
อืม ค่ะ ทุกทุกแซกีก็ได้รับไปด้วย
อ่า ถูกเพราะฉะนั้นมันก็จะมีพลังแปดเก้าเนี่ยไหลไปรวมกันเพราะว่าตรงหนึ่งหกมันเป็นทางออกนะครับ
อืม ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นหนึ่งหกแปดเก้า
อื
อย่างสมบูรณ์เนี่ยป๋าถึงบอกว่าเวลาท่านอาจารย์วางอะไรไว้แล้วท่านอาจารย์คิดอะไรไว้แล้วเนี่ยท่านอาจารย์มักจะทำให้มันได้ประโยชน์สูงสุดทุกครั้งนะครับแล้วก็ทุกที่ที่อยู่ในบ้านภูเขาก็จะได้รับพลังมงคลนี้ไปด้วย
ม อืม ก็บอกแล้วว่าในสายตาท่านอาจารย์เนี่ยเป็นค่ายกลมากๆนะคะ
งั้นบางคนก็ไม่ต้อง เออเป็นค่ายกลและไอ้คำว่าค่ายกลเนี่ยเราจะได้ยินเฉพาะฮวงจุ้ยอาจารย์หมายนะฮวงจุ้ยอื่นเขาไม่มีเขามีเคสเป็นชิ้นๆนะ
ใช่ อืม
แต่เนื่องจากว่าประสบการณ์พวกเราหรือว่าอย่างงานที่ท่านอาจารย์ทำเนี่ยเราทำฮวงจุ้ยสเกลใหญ่เมืองนอกเป็นเมืองเป็นย่านธุรกิจอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
หรือเป็นกิจการแบบพันล้านหมื่นล้านอย่างเงี้ยมันใช้เคสตัวเดียวมัน
ขนาดใหญ่อืม
พลังมันไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องสร้างรูปแบบของพลังขึ้นมาใหม่ เพื่อให้มันสอดคล้องกันและให้มันขยายกำลังซึ่งกันและกัน
อืม
อันนี้ก็เรียกว่าตัวอย่างในการทำค่ายกลเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในบ้านภูเขาเนี่ยจะมีค่ายกลแทบจะทุกทุกเหลี่ยมทุกมุมเลยอีกไม่นานอย่างตรงแพะหยางเนี่ยน้ำตกวัสตูสิบแปดองศาก็จะเสร็จแล้ว
อืมก็ได้ได้เบิ้ลเข้าไปอีก
อ่ะ โอ้โห ตัวนี้เบิ้ลอีกหลายอย่างเลยนะเป็นน้ำมังกรเป็นน้ำมั่งคั่ง
ใช่ถูกต้อง อืม
นะแล้วก็เป็นน้ำวัสดูด้วยน้ำสิบแปดองศา
เขาเรียกว่าอะไร นางนางร่ำรวยชั่วการ <laughs> ต้องต้องใช้คำนี้เลยนะคะ
อืม ใช่แล้วเวลาดูจากแพะหยางออกมามันก็จะกลายเป็นน้ำมังกร
ใช่ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของสวรรค์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นน้ำน้ำสวรรค์
อ่า ใช่
ซึ่งเขาเรียกว่าก็เสมือนหนึ่งสวรรค์ประทานพรแหละ น้ำนั้นนะคะอืม
เห็นไหมเนี่ยแล้วก็พอมันอยู่ตรงนั้นทุกที่ในบ้านภูเขามันก็จะได้รับพลังมงคลไปด้วยกันทั้งนั้นแหละ
เพราะทุกอย่างต่อเชื่อมกันเป็นวงจรแล้วนะคะ เป็นวงจรที่สมบูรณ์แล้วอืม
อ่ามีตัวรับมีตัวส่งนะครับเพราะฉะนั้นก็
ใคร ที่ยังไม่มีโอกาสนะ
มี
ยังไม่มีโอกาสมาแวะเยี่ยมชมหรือมาเรียนรู้เลยเนี่ย
เออ
โดยเฉพาะลูกศิษย์ที่ห่างหายท่านอาจารย์ไปนานนะคะ
อืมก็
แล้วก็ได้ยินแต่ว่ายังไม่เคยมา ต้องลองมาสักครั้งนะคะ
มาซะมาซะ นะแล้วก็ คนที่ทำไปแล้วมีหนึ่งหลุมสองหลุมก็ไม่ต้องไม่ต้องกังวล
ค่ะ กังวล รู้ไว้เถอะว่าท่านอาจารย์ทำที่ใหม่เนี่ยได้พลังแน่นอนอ่า
คือ เรามีพลังทำที่ใหม่ได้เออแต่ทีนี้อย่างที่ท่านอาจารย์กังวลคือเวลามันดีขึ้นแล้วเวลามันพร้อมมากขึ้นแล้ว
ค่ะ อืม
มันไปได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยอาจารย์ก็อยากจะให้เราสะสม ก็คือที่อาจารย์บอกว่าลงทุนกับพลังอ่ะมันคุ้มที่สุดนะครับ
อืม
เหมือนเวลาท่านอาจารย์เลือกซื้อที่แต่ละแปลงเนี่ยแต่ละผืนเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ไม่ได้ดูมูลค่าของมันอาจารย์ดูความคุ้มค่าเป็นเรื่องของพลัง นะถ้าตรงนี้มันเหมาะกับพลังที่มันคุ้มค่าจะเป็นเจ้าของปีหนึ่งสองปีสามปี ท่านอาจารย์ก็คิดว่ามันเป็นการลงทุนซื้อพลังนะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็เหมือนกันนะซื้ออย่างอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ติดตัวเราไปตลอดแต่ซื้อพลังเนี่ยมันก็จะอยู่ติดกับเราไปได้ตลอดกาลเลยแล้วก็สำคัญคือเราต้องปรับตัวเอง
อืม
ให้ให้ตัวรับเราเนี่ยมันคมชัดมากยิ่งขึ้น
อืม
นะ
ฝึกที่สุดเนี่ยนะคะก็ฝึกวิธีการคิด
เออ
แล้วก็ฝึกทัศนคติที่เป็นบวก
ใช่ ใช่
แล้ววันนั้นท่านอาจารย์ก็เตือนนะ
อืม
ที่เราคุยกันวันนั้นจำได้ไหมที่เราที่เอ่อ <laughs> ที่เราบอกว่าหมาในป่าเนี่ยนะ
เออ เรื่องหมาเมื่อหมา
แล้วท่านอาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ
นั่นแหละ
ที่ที่คำว่าท่านอาจารย์บอกว่าหมาในป่าเนี่ยอย่าปล่อยออกมานะคะ
อืม
เก็บมันไว้ เพราะอะไร เพราะคำพูดที่เสียหายเนี่ยนะไม่ว่าจากการพร่ำพร่ำบ่น
อืม
การนินทา
อืม
การพูดจาไม่ดี การด่ากราด การสบถการอะไรก็ตามเนี่ย
อ่า เออเออ
มันทำลายพลังณตัวเราเองเนี่ยแหละ แล้วมันก็จะทำให้อื่นๆที่คุณได้รับมาเนี่ยนะ เสียไปกับตรงนี้อย่างเดียวเลยจริงๆอืม
ใช่ใช่แล้วก็นะอย่าไปกังวลมันค่อยๆค่อยๆทำไป
อ๋อ แล้วท่านอาจารย์บอกว่า
ทีละนิดทีละนิด
ในยุคเก้าเนี่ย เรื่องเนี่ยมันจะเกิด เพราะว่าคำพูดไม่กี่คำจริงๆนะคะ
ถูกนะน้ำผึ้งหยดเดียว
นิดเดียวมันก็เป็นเรื่องแล้วนะคุณสังเกตดูแล้วกันช่วงนี้นะอืม
ใช่นะครับ เพราะฉะนั้น สงวนคำพูดไว้นะครับพระเจ้าประทานหูสองอันประทานปากหนึ่งปากเพราะฉะนั้นใช้ปากให้น้อยกว่าหู
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้หูเยอะๆนะ
แล้วทุกวันนี้นี่
แต่อย่าหูเบาด้วย
<laughs> อ๋อใช่
ต้องอะไรหนักๆถ่วงไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ฮ่า
เดี๋ยวนี้ข้อมูลข่าวสารมันเยอะนะครับก็
ใช่ใช่จริงเท็จไม่รู้
แยกแยะก่อนพิจารณาให้ดีก่อนไม่ต้องรีบ
อืม สมัยนี้เนี่ย หูเบาไม่พอนะป๋าต้องอย่าให้นิ้วลั่นด้วย
เออเออ
อย่าให้นิ้วลั่นด้วย
<laughs>
นิ้วลั่นเนี่ยไม่ได้เลยนะคะเขาบอกว่าได้รับแชร์อะไรมาเนี่ยนะ
เออ อย่าเพิ่งแชร์ต่อพิจารณาก่อน
ให้ ให้ ให้พิจารณามิหนำซ้ำเนี่ยให้เช็คข่าวก่อนว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ
อ่านะจริงหรือเปล่า
เพราะว่าล่าสุดนี้ก็มีเรื่องลดค่านู่นนี่นั่นนะ สุดสุดท้ายก็ไม่จริงนะอ่าเพราะฉะนั้นก็ระวังไว้นะคะ
เออ มั่วนะครับเออนะ
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลายุคเก้าแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่
ใช่ ความผันผวน
ใช่ค่ะแล้วก็
การเปลี่ยนแปลง
ความเดือดร้อนนะจาก
อ่า
จากภัยธรรมชาติด้วย จากคนด้วยนะคะ
อ่า โอเคนะครับสำหรับรอบนี้ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับคนที่จะมาทำแซกีก็ติดต่อป๋ามากันครบแล้วแหละนะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ป๋าไม่ลืมใครใช่ไหม
ไม่ลืมใครหรอกอาจจะมีลืมบ้างแหละเดี๋ยวก็ลุ้นเอานะ เตือนกันอีกทีหนึ่งถ้าใครจะติดต่อเรื่องแซกีนะอันนี้เฉพาะเรื่องแซกีอย่างเดียวนะครับ
นี่เธอเข้ามาว่า
อ่าทัก
ป๋าลืมหนูเหรอนี่ป๋าต้องสละหลุมให้แล้วนะ
เออ ทักไลน์ป๋ามานะครับที่ศูนย์หกหนึ่ง
ค่ะ
ห้าหนึ่งเก้า สี่หนึ่งห้าหก ศูนย์หกหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้า สี่หนึ่งห้าหกขออนุญาตนะครับไลน์นี้เอาไว้ใช้ตอบเรื่องแซกีอย่างเดียวนะเพราะเฉพาะตอบแซกีอย่างเดียวมันก็มโหฬารแล้วนะครับแล้วมันก็จุกจิกมากเลย
ค่ะ
สำหรับรอบถัดไปนะครับจะมีเกิดขึ้นวันไหนนะเดี๋ยวป๋าจะรีบแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งในเดือนตุลาเนี่ยกำหนดคร่าวๆพอรู้แล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวรอ
อืม
confirm กับท่านอาจารย์อีกทีเรื่องเวลาแล้วก็เรื่องความถูกต้อง
ค่ะ
จะได้ไม่สับสนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนที่ทำแซกีป๋าจะประกาศให้ทราบแล้วกันว่าตุลาเราจะทำช่วงไหนนะครับเพราะว่ามีลูกค้าเอ้ยไม่ใช่
อืม
ลูกศิษย์จากเมืองนอก
ค่ะ
request เข้ามาเขาเขาจองตั๋วเครื่องบินมาแล้วแหละเขาอยากจะมาทำ
สอบถามมาแล้วอืม
โดยเฉพาะเลยนะ
จริงๆแอบจดไว้นะแต่เอาชัวร์ๆแล้วกัน
เออชัวร์ๆเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะได้ไม่สับสนล่ะ
อืม
นะอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันวันพรุ่งนี้ตาโตอาจจะมีไลฟ์ช่วงที่ป๋าอธิบายหรือบรรยายเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปจัดพิธีกันตรงบริเวณพีระมิดนะแปดเก้า
ค่ะ พรุ่งนี้ประมาณสี่โมงเย็นนะคะ
ใช่
ก็น่าจะเจอกันที่ประมาณสามโมงครึ่งนะ
ใช่ นะ
เอาล่ะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้ลาลาไปก่อน